สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ใน BMAT ค่ะ วิดีโอที่แล้วเนี่ยพี่ก็ได้ทำการสอนพีชคณิตเบื้องต้นหรือว่า Algebra กันไปแล้วเนาะวันนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันที่ 4.9 เลยค่ะสำหรับ 4.9 นะคะ เขาบอกว่าเราต้องสามารถใช้งานพิกัดได้ครบทั้ง 4 จตุภาคค่ะคำว่าจตุภาคนะคะ ภาษาอังกฤษคือ quadrants ค่ะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 4 จตุภาคด้วยกัน เริ่มจากอันแรกนะคะ คืออันที่อยู่ทางด้านขวาบนค่ะ และอันที่ 2 อันที่ 3 อันที่ 4 คือทวนเข็มนาฬิกาเลยนะคะ พี่ก็ได้ทำการเขียนไว้ให้แล้วสำหรับการเขียนพิกัดบนกราฟนะคะ ก็พี่จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะสำหรับตัว A เนี่ย จุด A ค่ะ จุด A เขาบอกว่ามันอยู่ในพิกัด 1 2 เวลาเราเขียนพิกัดเนี่ย มันจะเป็น x y อย่างนี้นะคะ แสดงว่า 1 เนี่ยหมายถึง x และ 2 เนี่ยหมายถึง y ค่ะ เวลาเราสามารถดูได้โดยการพลอตลงมานะคะ ก็คือน้องๆจะสามารถสังเกตได้ว่ามันจะอยู่ตรงกับตำแหน่ง x เท่ากับ 1 และ y เท่ากับ 2 ค่ะ ก็คือ x เนี่ยจะเป็นแกนนอนเนาะ แล้วก็ y เป็นแกนตั้งสำหรับใครที่อาจจะยังไม่ทราบตรงนี้นะคะ น้องๆสามารถไปลองเขียนจุดอื่นๆดูได้เลยนะคะ ก็ยังไม่มีอะไรมากง่ายๆสำหรับ 4.10 หรือว่า 4.10 นะคะ เขาบอกว่าเราต้องสามารถระบุแล้วก็ตีความความชันและจุดตัดของฟังก์ชันเชิงเส้น หรือว่าที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก c ได้ค่ะ ทั้งในรูปกราฟแล้วก็รูปพีชคณิต แล้วก็อันต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องสามารถระบุว่าเส้นคู่ใดเนี่ยเป็นเส้นที่ขนานกัน หรือว่าระบุว่าเส้นคู่ใดเนี่ยตั้งฉากกันได้ค่ะ และเราต้องเข้าใจความสัมพันธ์ของความชันระหว่าง 2 กราฟ 2 เส้นนี้ด้วยค่ะ และอันที่ 3 เนี่ยเขาบอกว่าเราต้องสามารถหาสมการของเส้นที่ผ่านจุด 2 จุดได้ หรือว่าผ่านจุดเดียว แล้วก็มีระบุค่าความชันไว้ด้วยค่ะ ก็เราไปเริ่มกันที่ตัวสมการกันก่อนเลยนะคะสำหรับสมการเชิงเส้นเนี่ยอยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก c ค่ะ เป็นรูป standard form เนาะก็สำหรับรูปนี้นะคะ เราจะมีตัวแปลกๆก็คือนอกจากตัว y กับตัว x เนาะก็จะมีตัว m กับตัว c ค่ะสำหรับตัว m เนี่ยมันมาจาก gradient of the line ค่ะคำว่า gradient เนี่ยแปลว่าความชัน ส่วนตัว c นะคะ มันแทน intercept with the y axis ก็คือจุดตัดแกน y นั่นเองค่ะ ก็คือว่า เวลาเราเห็นกราฟอย่างนี้นะคะ เราก็จะสามารถรู้ตัวความชันของมันได้ แล้วเราก็จะสามารถรู้ตัวจุดตัดแกน y ของมันได้ค่ะสำหรับเส้นขนานหรือว่า parallel lines นะคะ ก็คือเส้น 2 เส้นเนาะที่มันขนานกันไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งเวลาเราดูจากกราฟนะคะ เราสามารถดูได้โดยการดูความชันค่ะ ความชันของเส้นที่ขนานกันเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากันเป๊ะเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น y เท่ากับ3ส่วน2 x บวก1กับ y เท่ากับ3ส่วน2 x ลบ5 สองกราฟนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจุดตัดแกน y เนี่ย หรือว่าตัว c เนี่ยมันจะมีค่าไม่เท่ากัน แต่ว่าตัวความชันหรือว่าตัว m เนี่ยค่ะ มันมีค่า3ส่วน2เท่ากันค่ะ ดังนั้นแล้ว 2 กราฟนี้เนี่ยค่ะ มันกำลังขนานกันอยู่นั่นเองสำหรับ perpendicular lines นะคะ หรือว่าเส้นที่มันตั้งฉากกันค่ะ ก็จะตรงข้ามกับอันเมื่อกี้หน่อยค่ะ เมื่อกี้มันจะไปในแนวทางอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะมันจะทำเป็นเลขบวกกัน ซึ่งก็คือมันจะตั้งฉากกันนั่นเอง และวิธีสังเกตนะคะ เราสามารถสังเกตจากกราฟได้โดยการเอาความชันมาคูณกันค่ะ กราฟ2เส้นนี้เนี่ย เมื่อเอาความชันมาคูณกันแล้ว มันจะมีค่าเท่ากับลบ1ยกตัวอย่างเช่น y เท่ากับ3ส่วน2 x บวก1เหมือนเมื่อกี้เลยดีกว่า ส่วนเส้นที่มันจะมาตั้งฉากกันได้ค่ะ มันต้องคูณกันได้ลบ1ใช่ไหมคะ ความชัน เพราะฉะนั้นอะไรคูณกับ3ส่วน2ได้ลบ1คะลบ2ส่วน3นั่นเอง ดังนั้น 2 กราฟนี้ค่ะ เมื่อเราลองเอาความชัน3ส่วน2กับลบ2ส่วน3มาคูณกันแล้วนะคะ3ส่วน2คูณกับลบ2ส่วน3ตัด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 น้องๆก็จะสามารถสังเกตได้ว่ามันมีค่าเท่ากับลบ1เลยค่ะ ดังนั้นแล้วจริงๆ 2 กราฟนี้ค่ะ มันกำลังตั้งฉากกันอยู่นั่นเองสำหรับอันต่อมานะคะ คือ equation of a line given the gradient and the point on the line ก็คือให้เราหาตัวสมการของมันค่ะ โดยที่เขาให้ตัวความชันแล้วก็จุด 1 จุดบนไลน์มาแล้วนะคะ ก็คือเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าความชันของมันเนี่ยคือ m ส่วนจุดจุดนั้นเนี่ยคือจุด pq ดังนั้นจากสมการ y เท่ากับ mx บวก c เนี่ย เราจะสามารถหาได้ว่า c เนี่ยจะเท่ากับ q ลบ mp ค่ะ ซึ่ง q ลบ mp นี้มาจากไหนใช่ไหมคะ น้องๆอาจจะสงสัยกัน มันมาจาก y เท่ากับ mx บวก c ค่ะ แต่ว่าเราแทนค่า pq เข้าไปในจุดเลยค่ะ ก็คือ p เนี่ยจะแทนอยู่ในจุด x ใช่ไหมคะ ส่วน q เนี่ยจะแทนเป็นค่า y ตรงนี้ค่ะ ดังนั้นแล้วจะได้มาว่ามันคือ q เท่ากับ mp บวก c ค่ะ และเมื่อเราลองทำการย้ายข้างแล้วนะคะ c ก็จะเท่ากับ q ลบ mp นั่นเองค่ะ นี่ก็จะได้รูปนี้แล้ว ทีนี้เขาบอกว่าตัวสมการนะคะ เราสามารถหาความชันได้จากจุด 2 จุดเช่นเดียวกัน ซึ่งสามารถหาได้ยังไง เราสามารถหาได้จาก delta y ส่วนด้วย delta x ค่ะสำหรับคำว่า delta นะคะ มันมีความหมายว่าผลต่างค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันมีความหมายว่าผลต่างของค่า x ส่วนด้วยผลต่างของค่า y นั่นเองค่ะ ซึ่งน้องๆสามารถสังเกตได้ว่าพี่ได้เขียนไว้แล้วว่ามันคือ m เท่ากับ y 1ลบ y 2ส่วนด้วย x 1ลบ x 2เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะสามารถเอา 2 ขึ้นก่อน 1 ก็ได้ค่ะ เช่น m เท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1เราก็จะสามารถหาความชันจากการคิดอย่างนี้ได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้นะคะ เราลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะสำหรับตัวอย่างค่ะ เขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามีเส้นตรงเส้นหนึ่งที่ผ่านจุด 2 จุดค่ะ คือจุด P และจุด Q โดยจุด P เนี่ยอยู่ที่พิกัดลบ2 2จุด Q อยู่ที่พิกัด 3 6 เขาบอกว่าสมการข้อใดนะคะที่มันมี straight line ที่ตั้งฉากกับตัวเส้น PQ นี้ค่ะ เมื่อกี้น้องๆจำได้กันไหมคะว่าเวลาเส้น 2 เส้นมันตั้งฉากกันความชันเนี่ยมันคูณกันได้เท่าไหร่คะ ความชันมันคูณกันได้ลบ1นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาหาความชันของเส้น PQ กันก่อนค่ะสำหรับเส้น PQ นะคะ จากเมื่อกี้เลยที่พี่บอกว่าความชันเนี่ยสามารถหาได้จาก delta y ส่วน delta x เนาะ เรามาลองคิดกันดูดีกว่าค่ะ ก็คือ delta y พี่จะลองเอาเป็น q ของจุด Q เนาะ เป็น delta y ของdelta y ส่วน delta x นะคะ พี่จะลองเอาจุด Q ตั้งก่อนค่ะ เป็น yq ลบกับ yp ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเอาตัวใดตัวหนึ่งตั้งก่อนแล้วเนี่ย ตัวด้านล่างที่เป็นส่วนนะคะ ตัว x อะค่ะ เราต้องเอาตัวเดิมเนี่ยขึ้นก่อนด้วยเหมือนกันค่ะ เหมือนอันนี้นะคะ เราลองเอา q ขึ้นก่อนใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวส่วนเนี่ยเราก็ต้องเอา x ของ q ขึ้นก่อนเหมือนกันค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ ซึ่งมันมีค่าเท่ากับตัว y ของ q นะคะ คือตัวนี้ค่ะ 6 ลบกับ y ของ p นะคะ คือตัวนี้ 2 ส่วนด้วย x x ของ q นะคะ คือ 3 ลบกับ x ของ p นะคะ คือลบ2ค่ะ ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ 4 ส่วนด้วย 5 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราได้มาแล้วว่า m อันนี้นะคะคือ m คือความชันของกราฟของเส้น PQ เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ4ส่วน5แล้ว แล้วเขาถามว่ามันมีอีกเส้นหนึ่งที่เป็น straight line เหมือนกัน แล้วมันมาตั้งฉากกับเส้น PQ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว m ของอีกเส้นหนึ่งเนี่ยพี่ขอให้เส้น PQ เป็น m1 เนาะ อีกเส้นหนึ่งเนี่ยพี่จะแทนว่ามันคือ m2 ค่ะ จะต้องมีค่าที่คูณกับตัว m1 แล้วได้ลบ1ค่ะ เพราะฉะนั้นน้องสามารถเขียนได้ว่า m1 คูณกับ m2 เนี่ยมันมีค่าเท่ากับลบ1แล้วเรารู้แล้วว่า m1 เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ4ส่วน5ใช่ไหมคะ4ส่วน5คูณ something m2 ได้ลบ1ดังนั้น m2 เท่ากับลบ1คูณกับ5ส่วน4ค่ะ เราย้ายกลับฝั่งไปแล้วก็สลับเศษส่วนเนาะ ก็จะได้เท่ากับลบ5ส่วน4นั่นเองค่ะ เราได้ความชันของกราฟเส้นตรงอันที่ 2 มาแล้วว่ามันมีค่าเท่ากับลบ5ส่วน4ดังนั้นเราก็ย้อนกลับไปดูตรง choice ของเรากันเลยค่ะสำหรับ choice เนี่ยมันอยู่ในรูป y เท่ากับ mx บวก c แล้วเนาะ เราไม่ต้องไปจัดรูปนู่นนี่นั่น ซึ่งก็คือเราหา choice ที่มัน m เนี่ยเท่ากับลบ5ส่วน4ได้เลยค่ะ ซึ่งก็คือ choice D นั่นเอง นี่ไงลบ5ส่วน4เนาะ แล้วถ้าพี่ถามอีกคำถามหนึ่งว่า เส้นตรงไหนที่มันมี ที่มันตั้งฉากไม่ใช่ตั้งฉากสิเมื่อกี้ตั้งฉากไปแล้ว เส้นตรงไหนที่มันขนานกับตัว เส้นตรง PQ บ้าง น้องๆจำได้ไหมคะว่าเวลาเส้นสองเส้นมันขนานกันเนี่ย ความชันจะมีค่าเท่ากันเป๊ะเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยความชันของเส้น PQ คือ4ส่วน5ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเส้นที่มันขนานกับตัวเส้น PQ เนี่ยคือ choice นี้ค่ะ choice นี้เนี่ย เห็นไหมคะ มันคือ4ส่วน5ดังนั้น choice นี้เนี่ยค่ะ มันจะเป็น parallel line กับ PQ ค่ะ อันนี้เนี่ย perpendicular เนาะ จดไว้ด้วยก็ได้ perpendicular ก็คือ เป็นเส้นที่ตั้งฉากกันเนาะ perpendicular สำหรับ 4.11 เนี่ยเขาบอกว่าเราต้องสามารถระบุและตีความรากจุดตัดและจุดวกกลับของฟังก์ชันกำลังสองผ่านกราฟได้ค่ะ และนอกจากนั้นเนี่ยเราต้องสามารถอนุมานรากจากพีชคณิต และจุดวกกลับจากการทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจกับ quadratic function หรือว่าฟังก์ชันกำลังสองกันดีกว่านะคะสำหรับ quadratic function นะคะคือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ f(x) เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ค่ะ โดยที่ค่า a b c เนี่ยเป็นค่าคงที่ค่ะ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยฟังก์ชันกำลังสองนะคะ มันจะอยู่ในรูปของพาราโบลานั่นเองค่ะ ซึ่งพาราโบลานะคะก็จะมีพาราโบลาหงายกับพาราโบลาคว่ำใช่ไหมคะ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้ว่ามันหงายหรือมันคว่ำเนี่ยจากการดูตัว a ค่ะ หรือว่าค่าคงที่ที่คูณอยู่กับ x กำลังสองนั่นเองค่ะ ตัวนี้นี่เอง ซึ่งถ้าสมมติว่าค่า a เนี่ยเป็นบวกหรือว่าน้อยกว่ามากกว่า0นะคะ พาราโบลาเนี่ยก็จะเป็นพาราโบลาหงาย แต่ว่าถ้าค่า a ติดลบหรือว่าน้อยกว่า0พาราโบลาที่เราได้ก็จะเป็นพาราโบลาคว่ำนั่นเองค่ะ สำหรับรากของพาราโบลานะคะ หรือว่า quadratic function เนี่ย เราสามารถหาได้จาก จุดตัดแกน x นั่นเองค่ะ ซึ่งใน 1 กราฟเนี่ยมันสามารถมีได้ตั้งแต่ 0 ถึง 2 ค่าเลยทีเดียวสำหรับ 0 ค่าเนี่ยก็คือพาราโบลาที่มันไม่ตัดกับแกน x นั่นเองค่ะ อาจจะอยู่เหนือหรืออาจจะอยู่ใต้แกน x ก็ได้ ส่วนอันที่มันมี 1 intercept หรือว่า 1 จุดตัดเนี่ยก็คือพาราโบลาที่มันสัมผัสกับเส้น x พอดีค่ะ ก็คือจะอยู่บนเส้น x พอดีเลยเนาะ ส่วนอันที่เป็น 2 จุดตัดนะคะ ก็คือพาราโบลาที่มันตัดกับแกน x ค่ะ ซึ่งเป็นยังไงก็คือสามารถดูได้จากรูปนี้เลยนะคะ รูปตัวอย่างที่พี่ให้เนี่ยเป็นพาราโบลาที่มี 2 จุดตัดค่ะ ก็คือจะมีเนี่ยค่ะน้องๆสามารถสังเกตได้จุด 10 นะคะ กับจุด 30 ค่ะ ก็คือจะเป็นจุดตัดกับแกน x เนาะ ถ้าเวลาเราเป็นจุดตัดแกน x เนี่ยค่า y จะมีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ ซึ่งนอกจากนั้นนี้แล้วเนี่ยเราก็มีจุดตัดแกน y ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับจุดตัดแกน y นะคะ ก็เหมือนกับเมื่อกี้เลย แต่ว่าตรงข้ามกันก็คือเวลาเราหาจุดตัดแกน y เนี่ยค่า x ก็จะเท่ากับ 0 ค่ะ ซึ่งจากสมการนะคะ ax กำลังสองบวก bx บวก c ถ้าค่า x เท่ากับ 0 แล้วเนี่ยแสดงว่า 2 พจน์หน้าจะหายไปค่ะ ดังนั้นแล้วมันจะเหลือว่าเราสามารถหาจุดตัดแกน y ได้จาก y เท่ากับ c เลยค่ะ ซึ่งจากรูปนี้นะคะก็จะมีตัวอย่างให้ดูทั้งจุดตัดแกน x และจุดตัดแกน y เลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เราสามารถหาจุดตัดแกน x เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ได้จากเอา ax กำลัง2บวก bx บวก c เนี่ยไปมีค่าเท่ากับ 0 เลยค่ะ ตามสมการนี้ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรามีจุดวกกลับด้วยค่ะ หรือว่า turning point นะคะสำหรับจุดวกกลับเนี่ยก็คือจะเป็นจุดที่ถ้าสมมติว่ามันคือพาราโบลาหงายนะคะ มันคือจุดที่อยู่ต่ำสุด แต่ถ้ามันเป็นพาราโบลาคว่ำหรือว่าตัว u กลับด้านเนี่ยมันจะเป็นจุดที่อยู่บนสุดค่ะ ก็คือจะเป็นจุดที่จากเดิมเนี่ยมันขึ้นมาตลอด แล้วมันก็ลงก็คือจะเป็นจุดนั้น หรือว่าจุดที่จากเดิมมันลงมาตลอด แล้วอยู่มันก็วกขึ้นนะคะ มันคือจุดวกกลับ หรือว่าจุดย่อนั่นเอง ซึ่งก็ตามรูปเลยค่ะ ก็คือจะเป็นจุดนั้นเนาะ ก็คือถ้าเป็นพาราโบลาหงายก็จะเป็นจุดต่ำสุด แล้วก็ถ้าเป็นพาราโบลาคว่ำเนี่ยมันจะเป็นจุดที่อยู่สูงสุดนั่นเอง โอเค ทีนี้เราลองมาหารากกันดีกว่าค่ะสำหรับรากนะคะ เมื่อกี้พี่ได้mention ไปแล้วว่ารากเนี่ยคือจุดตัดแกน x ใช่ไหมคะ ซึ่งสามารถหาได้จากค่าเมื่อ y เท่ากับ 0 ค่ะ และสมการเนี่ยมันบอกว่า y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก c ดังนั้น ถ้าสมมติว่า y เท่ากับ 0 ดังนั้น ax กำลัง2บวก bx บวก c เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 0 เช่นเดียวกันค่ะ เราสามารถหารากได้จากตัวรูปนี้เลยค่ะ และเขาบอกว่าเราสามารถหาจุดยอดเนี่ยได้จากการคิดใช้สูตรนะคะ ซึ่งจุดยอดเนี่ยปกติเราจะแทนค่าด้วยค่า hk ค่ะ แต่ว่าน้องๆจะไม่แทนค่าด้วยค่านี้ก็ได้เนาะ ไม่ซีมาก ซึ่งจุด hk นะคะ เราสามารถหาได้จากลบ b ส่วน 2a ค่ะสำหรับจุด h และ 4ac ลบ b กำลัง2ส่วน 4a ค่ะสำหรับจุด k เรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะ จะได้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ ก็สำหรับตัวอย่างนะคะ พี่ได้ทำการเขียนโจทย์ไว้ข้างๆแล้ว ก็คือ y เท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x ลบ3ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราจะพลอตกราฟนะคะ พี่แนะนำให้น้องทำด้วยกัน 3 จุดค่ะ จุดแรกนะคะ จะเป็นจุดตัด จุดที่ 2 จะเป็นจุดวกกลับ และจุด 3 เนี่ยจะเป็น line of symmetry นะคะ ซึ่งจริงๆ ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นพี่จะเขียนแค่ 2 จุดแรกนะคะสำหรับจุดแรกเนี่ยจะเป็นจุดที่เป็นรากใช่ไหมคะ ซึ่งก็หาได้จากตัวสมการที่พี่ไฮไลท์สีส้มนี้ไว้ค่ะ ก็คือเราต้องเอาตัว x กำลัง2ลบ 2x ลบ3เนี่ยไปทำให้มันมีค่าเท่ากับ 0 ใช่ไหมคะ เราก็ลองหาดูค่ะ x กำลัง2ลบ 2x ลบ3เท่ากับ 0 ทีนี้เราก็ทำให้มันอยู่ในรูปของ x ลบ3กับ x บวก1เนาะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 เช่นเดียวกัน ซึ่งจากรูปนี้นะคะ เราสามารถรู้ได้แล้วว่า x เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับลบ1กับ 3 ค่ะ เพื่อให้ค่าสมการนี้เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ0เนาะ ต้องเป็น 2 ค่านี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็ได้ค่ารากออกมาแล้วค่ะ รากของเราเนี่ยอยู่ที่ x เป็นลบ1และ 3 ค่ะ ก็คือจะอยู่บนเส้น x เลยเนาะ เพราะมันเป็นจุดตัดแกน x โอเค เราได้แล้ว ทีนี้เรามาลองหาอีกค่าหนึ่งค่ะ คือค่า turning point หรือว่าค่าจุดวกกลับนะคะสำหรับจุดนี้เนี่ยก็หาได้จากสมการเมื่อกี้ที่พี่พูดถึงเลยค่ะ คือตัวสมการก้อนนี้ ซึ่งก็ลองหากันดีกว่าค่ะสำหรับจุด HK นะคะ เท่ากับลบ b ค่ะ ลบ b คือเดี๋ยวพี่เขียนกำกับให้ก่อนนะคะ จากอันนี้เนี่ย a ของเราค่ะ a ของเราคือ 1 และ b ของเราคือลบ2และ c ของเราคือลบ3ค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรามาแทนค่ากันดีกว่านะคะสำหรับลบ b ก็คือลบกับลบ2ส่วน 2a ค่ะ 2a คือ 1 กับอีกจุดหนึ่งแป๊บนึงนะคะ พี่เลื่อนแป๊บ โอเค อีกจุดหนึ่งนะคะคือ 4a คือ 1 c คือลบ3ลบ b กำลัง2 b คือลบ2ค่ะ ลบ2กำลัง2ส่วนด้วย 4a ก็คือ 4 คูณกับ 1 นั่นเอง ทีนี้เราก็ลองคิดค่ะ เราก็จะได้จุดยอดกันแล้วสำหรับจุดยอดเนี่ยก็คือ 2 ตัด 2 นะคะ 2 ตัด 2 แล้วก็ลบตัดลบเป็นบวก ก็กลายเป็นบวก โอ้กลายเป็น 1 ค่ะ กับอีกจุดหนึ่งนะคะ จุด y ของเรา ก็คือจะเป็น 4 คูณ 3 เป็นลบ12 ใช่ไหมคะ ลบกับ 2 2 4 ค่ะ ส่วนด้วย 4 ซึ่งมันมีค่าเท่ากับลบ16 ใช่ไหมคะ2ตัวด้านบนตัวส่วนเนี่ยมันมีค่าเท่ากับลบ16 ส่วน 4 ซึ่งเราตัดกันแล้วมันมีค่าเท่ากับลบ4ค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยจุด HK ของเราก็คือจุด1ลบ4นั่นเอง อันนี้คือจุดยอดของเรานะคะ 1 ก็คือ x เป็น 1 ส่วน y เป็นลบ4ค่ะ 1 2 3 4 อยู่จุดนี้นั่นเองทีนี้เราเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมคะว่าพาราโบลาของเราเนี่ยมันคือก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องสังเกตก่อนค่ะว่า a ของเราเนี่ยมีค่าเป็นบวกใช่ไหมคะ มันมีค่ามากกว่า0เนาะเพราะมันมีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง ดังนั้นพาราโบลาของเราเนี่ยจะเป็นพาราโบลาหงาย และมีจุดยอดนะคะที่จุด1ลบ4แล้วก็มีจุดตัดแกน x ที่จุดลบ1และลบ1 0แล้วก็3 0ค่ะ ก็คือจะเป็นตามนี้เลย ทีนี้เราก็เหลือแค่วาดกราฟออกมาค่ะ ซึ่งพี่ได้แอบวาดไว้แล้ว เราก็จะได้กราฟพาราโบลาของเรามีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้ว เย้ เย้ โอเคค่ะสำหรับ 4.12 เนี่ยเขาบอกว่าเราต้องสามารถจำร่างแล้วก็ตีความกราฟของกราฟเหล่านี้ได้ค่ะ ซึ่งกราฟที่เขาให้มาเนี่ยมันมีเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าในข้อสอบเนี่ยมันจะออกหลักๆ แค่ฟังก์ชันเชิงเส้นหรือว่า linear หรือว่ากับอีกอันนึงก็คือฟังก์ชันกำลังสองหรือว่า quadratic นั่นเองค่ะ ก็กราฟที่เหลือเนี่ยน้องๆสามารถไปดูได้เป็นตัวอย่างนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ออกลึกขนาดนั้นค่ะ ไม่ต้องซีเรียสมากเนาะ แต่ว่าถ้าจำรูปแบบของมันได้ไปก็คงจะดีค่ะ เรามาต่อกันที่ 4.13 นะคะสำหรับ 4.13 เนี่ยเขาบอกว่าเราต้องสามารถตีความกราฟ ซึ่งก็คือรวมตั้งแต่กราฟ ส่วนกลับกราฟเลขชี้กำลังกราฟของฟังก์ชันที่ไม่มาตรฐานเนี่ยในบริบทจริงเพื่อหาค่าประมาณของคำตอบของโจทย์ได้ค่ะ เช่นเราสามารถรู้ค่าโจทย์ของโจทย์จลศาสตร์อย่างง่ายที่มีระยะทางอัตราเร็วหรือว่าความเร่งมาเกี่ยวข้องได้นั่นเอง ก็กราฟที่เขาให้ตัวอย่างมานะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 กราฟค่ะ กราฟแรกเนี่ยจะเป็นกราฟเส้นตรงเนาะที่พี่ได้ทำการสอนไปแล้ว ก็คือกราฟที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก c ซึ่งมันเป็นกราฟที่แทนอัตราส่วนที่มัน proportional กันก็คืออัตราส่วนที่มันไปด้วยกันนะคะ ก็คือยกตัวอย่างเช่น อันนี้นะคะคือจะเป็นเส้นตรงก็คือถ้าสมมติว่า x มีค่าเพิ่มขึ้น y ก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นในอัตราส่วนที่เท่าๆกันค่ะ แล้วเขาบอกอีกว่าถ้าสมมติว่ากราฟเนี่ยมันไม่ได้ตัดจุด00เนี่ย มันมีความหมายว่ามันมีค่า initial บางค่าเพิ่มมาอยู่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราจ่ายค่ามือถือใช่ไหมคะ มันอาจจะมีค่า initial cost มาก่อน เช่น น้องต้องจ่าย 200 บาทอยู่แล้ว ไม่ว่าน้องจะใช้งานเยอะแค่ไหน ส่วนนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนใช่ไหมคะ สมมติว่าน้องใช้ 3 เดือนน้องก็จ่าย 3 เดือน น้องใช้ 4 เดือนน้องก็จ่าย 4 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นจากไอ้200 บาทที่ต้องจ่ายเป็น initial cost ที่น้องอาจจะต้องจ่ายค่าซิมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ ก็คือจะมี initial cost ตรงนี้ไว้นิดนึง โอเค ทีนี้กราฟแบบที่ 2 ก็คือ reciprocal graph หรือว่ากราฟส่วนกลับนะคะสำหรับกราฟนี้เนี่ยจะเป็นกราฟที่แทนอัตราส่วนที่มันproportional กัน แต่ว่ามัน inverse กัน หรือว่ามันเป็นส่วนกลับกัน มันผกผันกันอยู่ค่ะ ซึ่งเวลามันผกผันกันเนี่ย หมายความว่าถ้าสมมติว่า x มีค่าเพิ่มขึ้น y จะมีค่าลดลง ในขณะเดียวกันถ้า y มีค่าเพิ่มขึ้น x จะมีค่าลดลงค่ะ กราฟก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะ ก็คือน้องๆสามารถสังเกตได้ว่าเวลาตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นเนี่ย อีกตัวหนึ่งมันก็จะลดลง มันจะกลับกันอยู่เนาะ โอเค กราฟประเภทที่ 3 นะคะ คือ exponential curve หรือว่า exponential ก็คือยกกำลังเนาะ มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ก็คือแรกๆเนี่ยมันจะเพิ่มไม่เยอะ แล้วอยู่มันก็จะพุ่งกระฉูดเลย ส่วนสมการที่ใช้ก็จะเป็น y เท่ากับ k กำลัง x นั่นเอง ซึ่งมันใช้ในการเป็นตัวอย่างเป็นโมเดลของ exponential growth and decay นะคะ growth ก็คือเวลามันเติบโตขึ้นหรือว่า decay ก็คือการสลายนั่นเอง ซึ่งก็คือมันจะใช้แทนอะไรก็ตามที่มันจะมีอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นเท่าๆกันในทุกๆปีค่ะ เช่น population ของเมืองเมืองนี้เนี่ยมัน double มันเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าทุกๆปี กราฟที่เราได้เนี่ยมันก็จะเป็นกราฟ exponential นั่นเองค่ะ และกราฟประเภทที่ 4 นะคะ คือกราฟ non-standard graph ค่ะ หรือว่ากราฟที่ไม่เป็นมาตรฐานนั่นเอง ก็คือมันไม่สามารถคำนวณหรือว่าดูรูปแบบของมันได้ค่ะ มันจะเป็นกราฟยุ่งๆเหยิงๆ ก็คือตามสไตล์ของมันเนาะ ซึ่งมันอาจจะเป็นเส้นตรง หรือมันอาจจะเป็น curve ก็ได้ค่ะ หรือมันอาจจะปนอยู่ในกราฟเดียวกันด้วยเลยก็ได้ เช่นกราฟการเดินทางนั่นเอง บางทีอาจจะแบบว่าเดินทางด้วยความเร็วคงที่ แล้วอยู่ก็เร่งความเร็ว แล้วก็กลับมาคงที่ก็ได้ค่ะ ดังเช่นกราฟนี้นั่นเอง ทีนี้เรามาต่อกันที่ 4.14 นะคะสำหรับ 4.14 เนี่ยเขาบอกว่าเราต้องสามารถคำนวณหรือว่าประมาณค่าความชันของกราฟและพื้นที่ที่ได้ ที่ใต้กราฟได้นะคะ ก็คือสำหรับกราฟเส้นตรงนะคะ ความชันของมันเนี่ยพี่ก็ได้ทำการสอนไปแล้วเนาะก็คือเอา delta y ส่วนด้วย delta x ส่วนพื้นที่ใต้กราฟนะคะ เราสามารถหาได้โดยการเอา รูปของมันนะคะ เราสามารถสมมติว่ากราฟนี้นะคะ เราสามารถแบ่งเป็นรูปเรขาคณิตได้เป็นสามเหลี่ยมกับรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เราสามารถเอารูปเรขาคณิตที่เราทำการแบ่งเนี่ยเอามาบวกกันได้ตรงๆเลยค่ะ สำหรับกราฟที่เป็น curve นะคะ หรือว่าส่วนโค้งเนี่ย เราสามารถหาตัว gradient ได้โดยการหา ตัว ความชันของจุดนั้นๆของกราฟนะคะ เพราะว่าเวลาเป็นกราฟโค้งอะค่ะ เราไม่สามารถหาของทั้งกราฟได้เนาะ เพราะว่ามันไม่เป็นเส้นตรง แต่ว่าเราสามารถหาได้โดยการหาความชันของจุดนั้นๆค่ะ เช่น อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นความชันของจุดนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นความชันของจุดนี้เนาะ ไม่สามารถหาของทั้งกราฟได้ตรงๆนะคะ อาจจะต้องมีวิธีที่ซับซ้อนกว่านั้น ซึ่งในขอบเขตของ BMAT เนี่ยมันไม่ได้ออกยากขนาดนั้นเนาะ เช่นเดียวกับ area ใต้ curve ค่ะ ซึ่งใน BMAT เนี่ยมันไม่ได้ออกยากขนาดนั้น แต่ถ้าน้องๆอยากรู้ว่ามันสามารถทำยังไงนะคะ พี่ก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนิดนึงค่ะ ก็คือเวลาเรามี curve แบบนี้นะคะ เราจะสามารถหา area ได้จากการ หาเส้นตั้งฉากของ จุดนั้นๆใน curve อะค่ะ แล้วก็วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็เอาสี่เหลี่ยมเหล่านี้เนี่ยมาบวกกันค่ะ เพื่อหาค่าประมาณได้ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าขอบเขตของ BMAT เนี่ยมันไม่ออกยากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นน้องๆอาจจะรู้แค่คอนเซปต์ไว้จำไว้เล่นๆก็ได้ค่ะ และสำหรับการตีความกราฟนะคะสำหรับความชันเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนต่างของ y ส่วนด้วยส่วนต่างของ x ใช่ไหมคะ ก็ตัวอย่างง่ายๆ ถ้าสมมติว่ามันคือกราฟ s กับกราฟ t หรือว่ากราฟ ระยะทางกับกราฟเวลานะคะ เราสามารถหาความชันเนี่ยออกมาได้เป็นค่า v ค่ะ เพราะว่า delta x ส่วนด้วย delta t เนี่ยมันมีค่าเป็นอัตราเร็วเนาะ และถ้าเป็น area หรือว่าพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยมันจะเป็นการนำเอาค่า y กับค่า x มาคูณกันค่ะ ซึ่งจากกราฟนี้เนี่ยถ้ามันเป็นกราฟ v กับกราฟ t เนี่ยเราจำมาตั้งแต่เด็กนะว่า v คูณ t เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ s หรือว่าระยะทางเนาะ เพราะฉะนั้น area ของกราฟ vt เนี่ยเราก็จะสามารถนำมาใช้ในการหาระยะทางได้ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ พี่ก็ขอจบลงเพียงแค่เท่านี้ค่ะสำหรับส่วนอื่นๆที่เหลืออยู่ของ Algebra เนาะเราก็จะมาต่อกันในวิดีโอถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ